ไปเบิ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ทางวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นได้มีการเปิดบริการนะคะ เปิดให้บริการอาชีวะอาสา ตรวจเรื่องของสภาพรถประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพฯ และก็มีการสอนเฮ็ดขนมระหว่างทางอีกนำค่ะ นางสาวสุวนิช สุริยพันตรีค่ะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นได้มีการบอกว่าตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้สถานศึกษาได้มีการจัดตั้งศูนย์อาชีวะอาสา เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสภาพรถเทศกาลปีใหม่ค่ะ จำนวน 150 ศูนย์ทั่วประเทศ เพราะจากการดำเนินงานที่ผ่านมาได้รับความชื่นชม ไว้วางใจจากประชาชน ผู้ไปใช้บริการและเฮ็ดให้การดำเนินโครงการดังกล่าว ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์อย่างดีหลาย และในช่วงของเทศกาลปีใหม่ค่ะ ปี 2568 นี้ ทางวิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์อาชีวะอาสา ร่วมกับประชาชนนะคะ ในการซอยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ โดยดำเนินการมาแล้วตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม ปี 2567 ที่ผ่านมา และจะตั้งหน่วยบริการนะคะ ไปจนฮอดวันที่ 5 มกราคม หรือว่ามื้ออื่นนี่เอง เริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนฮอดเวลา 19 นาฬิกา หรือว่า 6 โมงเช้าจนฮอด 1 ทุ่มนั่นเอง ที่บริเวณปั๊มน้ำมัน ปตท. นะคะ ส.สุมาลีเอนเนอร์จี ริมทางหลวงหมายเลข 226 ระหว่างอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ไปอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นถนนขนาด 4 ช่องจราจร มีการจราจรหนาแน่นค่ะ ในช่วงของเทศกาลต่างๆ สำหรับการให้บริการของศูนย์อาชีวะอาสาแห่งนี้เองค่ะ จะให้บริการตรวจสภาพรถของผู้ใช้รถใช้ถนน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุช่วง 10 มื้ออันตรายส่งท้ายปี 2567 และรับปีใหม่ 2568 พร้อมยังมีบริการพักรถพักคน มีการแจกน้ำดื่มนะคะ ชากาแฟ บริการสอบถามเส้นทาง โดยมีไฮไลท์ค่ะ นั่นก็คือระหว่างการนั่งพักรอตรวจสภาพรถต่างๆ ทางครูและก็นักเรียนนะคะ ก็มีเรื่องของการสอนระยะสั้นในการเฮ็ดขนมบราวนี่ ตรงนี้เอง คันผู้ใดเอารถไปเช็คสภาพไปตรวจต่างๆ ในช่วงของการถ่ารถนะคะ เพิ่นก็สิมีการสอนระยะสั้นในการเฮ็ดบราวนี่ วาฟเฟิลนมสด การเฮ็ดโดนัทจิ๋ว การเฮ็ดสบู่ น้ำยาล้างจาน ซึ่งเป็นความรู้เบื้องต้นและก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับผู้ที่เดินทาง จึงขอเชิญชวนค่ะ ผู้ที่สัญจรทางถนนนะคะ และนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ เข้ามาใช้บริการนะคะ มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายค่ะ วันที่ 5 มกราคม โดยในเทื่อนี้ฟรี บ่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ คันเอารถไปตรวจแล้ว นอกจากนั่งถ่าสิได้นั่งซื่อๆแล้ว ยังได้ความรู้อีกเด้ ครับ ได้ของกินกลับไปนะคะ เพราะว่าเป็นองค์ความรู้ที่เพิ่นเอามามอบให้ในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ จากทางอาชีวะวารินชำราบนั่นเองค่ะ